วิบากกรรมที่กล่าวล่วงเกินบุคคลผู้มีศีล ยิ่งท่านมีคุณธรรมสูงเท่าไหร่เนี่ยวิบากที่เกิดขึ้นกับเราก็ยิ่งมากเท่านั้น ดังนั้นเราไม่รู้จริงเนี่ยอย่าไปผสมโรงว่าท่านดีกว่า โบราณจึงบอกว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ไม่ใช่ว่าไม่สนใจหูไปนาตาไปไล่นะ แต่หมายถึงว่าเรายังไม่รู้จริงแค่ฟังเขาว่ามาไปผสมโรงแล้วถ้าเกิดมันไม่จริงขึ้นมาเนี่ย ไม่คุ้มเลย กรรมที่ตามมาเนี่ยน่ากลัวมากๆ